สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติศักดิ์วงศ์จีน
สวัสดีครับ ผมนายขนมศักดิ์ประจำ มาจากวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์สาขาไฟฟ้าติดตั้ง
โครงการนี้ที่ชื่อโครงการบานพับ แอล อี ดี นะครับ
วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษาสามารถจัดบอร์ดไฟ แอล อี ดี ได้ สอง เพื่อให้ผลงานที่นำเสนอสามารถเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นครับ
หลักการหลักการทำงานของบานพับ แอล อี ดี นะครับ ก็มี หนึ่ง power supply เป็นตัวแปลกระแสไฟฟ้าจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็น สิบสอง โวลต์ เพื่อจ่ายกระแสให้กับวงจร แอล อี ดี นะครับ สอง หลอด แอล อี ดี เป็นตัวเปล่งกระแสเปล่งแสงให้กับพื้นหลังของบอร์ดนะครับ สาม สวิตช์เป็นตัวปิดเปิดของวงจร คุณสมบัติ ก็คือแสงจากหลอด แอล อี ดี จะเปล่งแสงให้กับพื้นหลังเพื่อให้มีความน่าสนใจในการนำเสนองานยิ่งขึ้นครับ จะมีการทดสอบให้ดูต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ